ชีวิตเคยลำบากมีเงินติดตัว 60 บาท หม่ำ จ๊กมก ยังไม่ลืมผู้มีพระคุณ มีวันนี้ได้เพราะครอบครัว หม่ำ จ๊กมก เล่าเส้นทางชีวิต จากถนนขรุขระสู่มอเตอร์เวย์ และ 4 ผู้มีพระคุณในชีวิต เอ็ม บุษราคัมทำรายการออกเผยแพร่ทาง YouTube โดยตอนล่าสุดกว่าจะเป็นหม่ำ จ๊กมก ได้สัมภาษณ์หม่ำ จ๊กมกผู้เป็นพ่อในหลายเรื่อง และหม่ำก็ให้คำตอบแบบไม่ปิด ทั้งในเรื่องของผู้ที่มีพระคุณในชีวิต ซึ่งหม่ำยกมาพูดถึง 4 คน คือเปียกปากน้ำโพ เทพโพงาม ซึ่งหม่ำบอกว่าคนนี้ลืมไม่ลง เป็นคนที่เข้าใจเขามาก ปัญญานิรันดร์กุล ที่ทำงานอยู่ด้วยกันมานาน และมีความรู้สึกเหมือนเป็นครอบครัว เป็นคนที่ให้ความเคารพมากอยู่กันมานาน ใครมาชวนก็ไม่ไป ทั้งๆที่เขาไม่ได้ห้าม รวมถึงเสี่ยเจียงสมศักดิ์เตชะรัตนประเสริฐ แห่งสหมงคลฟิล์ม ที่ให้โอกาสในเรื่องของภาพยนตร์ หม่ำบอกด้วยว่าถ้าให้เปรียบเทียบเทพก็คือเสาเอก ปัญญาคือกำแพงคอยกันไม่โดนลม เสี่ยเจียงคือหลังคากันไม่ให้เปียกฝน ส่วนเปียกคือผู้ที่ดูแลความมั่นคงของชีวิต เมื่อเอ็มถามว่าตอนนี้ถือว่าประสบความสำเร็จในชีวิตหรือยัง หม่ำบอกว่ายัง เพราะมีอะไรหลายอย่างที่ต้องทำ หม่ำยังบอกด้วยว่าที่ผ่านมาเขาไม่ค่อยท้อ แต่ถ้าท้อก็จะคิดถึงภรรยาลูกและหลาน ท้อน้อยมาก จะคิดคนเดียว คิดว่าถ้าจากไปหลานจะอยู่ยังไง เอ็มจะอยู่ยังไง แม่จะอยู่ยังไง มิกจะอยู่ยังไง เรื่องคำพูดหรือคำที่เคยเจอแล้วรู้สึกว่าไม่ดี หม่ำก็ว่านี่เป็นเรื่องที่เขาไม่ค่อยใส่ใจ จะไม่ค่อยใส่ใจ แต่จำได้ คนพวกนี้ชอบกระทำแล้วจำไม่ได้ แต่คนถูกกระทำมักจำได้ เอ็มยังถามคำถามที่ผู้ชมฝากมาด้วยในเรื่องเดียวกับข้อคิดที่หม่ำยึดใช้ในช่วงชีวิตที่ลำบาก ก่อนจะมาประสบความสำเร็จในวันนี้ว่า ให้รู้คุณค่าของเงิน รู้คุณค่าของชีวิต รู้คุณค่าของความรัก คนรอบข้างด้วย บางทีวันเวลาไม่ได้พิสูจน์ม้า และก็ไม่ได้พิสูจน์คน มันคือตัวเราเองที่จะทำตัวให้มีค่ากับเวลาหรือเปล่า ทำตัวให้มีค่ากับตัวเองหรือเปล่า ชีวิตเคยเดินในท้องร่องมาแล้ว แล้วก็มาเดินลูกรัง เดินถนนยางมะตอย มาเดินทางคอนกรีต จนทุกวันนี้เดินบนทางมอเตอร์เวย์ ครั้นเมื่อเอ็มถามว่าตั้งแต่เข้าวงการมามีเรื่องอะไรที่จำไม่เคยลืม หม่ำบอกลูกทันที เรื่องผิดพลาดนี้แหละ เรื่องที่แม่ไม่ค่อยชอบ ซึ่งหม่ำเองก็จำไม่ลืม และจะไม่ทำอีก เอ็มยังถามเรื่องที่มักโดนแซวเรื่องเชียงราย ว่ารู้สึกไม่พอใจไหม หม่ำบอกต้องทำใจ ตอนถูกถามต่อว่าแล้วจริงไหม หม่ำก็ว่าเดี๋ยวค่อยเล่า ก่อนให้เหตุผลกับลูกสาวว่า ตอนนี้แม่มองอยู่